คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาแล้วนะครับเลขสำหรับแอดแมนตัวเดียว สถิติย้อนหลังเข้าเลขเด่นนะครับคือเลข 6 ส่วนเลขชุด 2 ตัวบนล่าง และชุด 3 ตัวบนหลุดนะครับมาตามกันต่อในงวดที่ 16 ธันวาคมกันเลขที่แอดแมนตัวเดียวไม่มาได้แก่เลขเด่นคือเลข 3 และชุดเลข 2 ตัวบนล่างได้แก่เลข 30 กับ 36 และเลข 3 ตัวบนคือเลข 236 มาลุ้นกันต่อครับงวดที่ 16 ธันวาคมนี้กับแอดแมนตัวเดียว มาแล้วนะครับเลขจากแอดธงทองสถิติย้อนหลังยังไม่เคยหลุดนะครับและงวดล่าสุดเข้าทั้งเลขเด่น และเลข 2 ตัวล่างกันเลยทีเดียวเลขที่เข้าคือเลขเด่นเลข 6 นะครับและเลข 2 ตัวล่างเข้าเลข 61 ตรงๆห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับงวดนี้และงวดที่ 16 ธันวาคมเลขที่แอดทั้งงทองให้มาเลขเด่นคือเลข 9 นะครับและชุดเลข 3 ตัวบนที่ให้มาได้แก่เลข 39 2490 และชุดเลข 2 ตัวบนล่างได้แก่ 929390 มาลุ้นกันต่อครับ มาแล้วนะครับเลขจากแอดนกตาทิพย์สถิติย้อนหลังสำหรับเลขเด่นยังคงเดินดีต่อเนื่องนะครับและสำหรับงอวดล่าสุดเข้าเลขเด่นนะครับคือเลข 8 นะครับและเลข 3 ตัวบนออก 843 เข้าเลขเด่นบนมาตามกันต่อในงวดที่ 16 ธันวาคมสำหรับเลขเด่นแอดนกตาทิพย์ให้มาได้แก่เลขเด่นเลข 9 นะครับและชุด 2 ตัวบนล่างได้แก่ 90929597 มาลุ้นกันต่อในงวดที่ 16 ธันวาคมนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ